สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่กูสู่คนสู่หม่องสู่บ่อนสบายดียามเช้าๆพี่น้องพบๆกับช่องน้องมินนี่คือเก่ากระแมนคือเดิมพี่น้องเอ้ย มวนฝนสิมาแล้วบ่พี่น้องนี่ฮะ คือครึ้มแต่เช้าแท้นี่ ยังบ่เห็นหน้าแดดเลยมื้อนี้ ครึ้มคัก ครึ้มคักครึ้มแน่เลยมื้อนี้ เฮ็ดกระท่อมเมิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอ้ยวานนี่ มื้อนี้ก็สิสานงานต่อ พอได้ไว้ พักผ่อนพี่น้องเนาะ ยามมาแต่เวียกแต่งานแต่หันแต่นี่พอได้นอนพักผ่อนพอได้นอนเหยียดแอว อันนี้ก็กระท่อมเก็บของอันนี้ <laughs> บ่แม่นกระท่อมแนวอื่นดอกอันนี้ กระท่อมเก็บของกับเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย ลูกสาวข้อยคือนอนแต่เช้าแท้ว่า เออ เอาหนู กดกดให้มันดับในโทรศัพท์ก่อนนะมันคือไฟมันคือยังขึ้นอยู่นะ ฮะปิดไว้ปิดไว้ บ่มีเน็ตเด้อฮะ แม่หนูน้อยเพิ่นก็เข้าครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
เป็นจั่งใด เสียงหีบๆบ่แม่นกินตำบักหุ่งเผ็ดแท้นี่ หึ
ฮ้อนในพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนในอ้าว มีอ่างน้ำอยู่แล้วบ่อยากไปแช่บ่
ปากโพงฮ้อนใน
ปากโพง ห่วยบ่แม่นเจ้าเป็นปากเปื่อยลงเล็บคืองัวแล้วบ่นี่
สงสัย
โอ้ยช่วงนี้ระบาดคักพี่น้องเอ้ย งัวน้อยในคอกนี่ เป็นห้าหกเจ็ดตัวแล้วงัวแม่ก็เริ่มเป็นได้ไหมล่ะ แม่อีอันต้นหอมนะ เห็น
มันรู้
เห็นแฉะๆและเล็บหนึ่ง จักสิเฮ็ดแนวใดจักสิเซาพี่น้องเอ้ย
เอาอัน
คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนำบักซอยไปนี่จะซักยาบ่
ซักยา ซักยาสองเข็ม
เออโทรหาเพิ่นพูด
แต่ได้มันหลายโตสิไหวนะ บ่แม่นไหวแนวอื่นดอก เงินก็บ่มีพี่น้องเอ้ย โอ้ไปซักเบิดหั้น สมมุติว่าตัวละร้อยซาว สิบตัวก็พันสองโลดแหล้ว
โทรละสองเข็มเนาะ
<laughs> เออ เข็มละหกสิบบาทสองเข็มก็ร้อยซาวตัวหนึ่ง อันนี้ ตัวนั้นกำลังเริ่มใหญ่พี่น้องเอ้ย งัวลุงหนูน้อย เอามาให้หลานสาวเลี้ยง แม่หนูน้อยเข้าครัว เมนูหยังแล้วนี่
ต้มน้องเมีย
ป๊าดติโธ่
ต้มน้องงัวพี่น้อง ก้อยกำลังก้อยแจ่ว
เฒ่าแม่ก็ถือกระตากับไม้แส้ กับไม้คันกอไปแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย
เที่ยวก็จะมาขายนก
นกหยังนะ เบิ่งแม่หนูน้อยกำลังอุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อเอาน้ำเสาหลาเมื่อวานนี่สงสัยป้าหรือเคยหลาหรือผู้ใดแหละเป็นผู้ต้ม นี่พี่น้องเอ้ยเมนูต้มน้องงัว หาก็ออกมาแต่
บริสุทธิ์อะไรเนาะจำแจ่วเลย
หาก็ออกมาแต่ตู้เย็น อุ่นก่อนพี่น้องจังหน่อย นี่เมนูน้อยว่าอุ่นเรียบร้อยเขาสิเอาฮ้อนแล้วก็มันสิลวกปากเพิ่นว่า พอดีอุ่นๆ ไปเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ไข่สาใหญ่แท้เนี่ย มาไข่สาใหญ่ๆเลยเนี่ย อือหือ หากินยากพี่น้องเอ้ยได้กินล่าสุดก็สงสัยตั้งแต่พู้นแหละ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วใหม่พู้นแหละเนาะ ตอน งัวเจ้าของได้ลูกตอนนั้นนะ ล่าสุดก็ประมาณสองสามเดือน
อืม คักอะไรนะเฮ้ย
อุ้ยกว่าเลยเฮ้ยสี่เดือนแล้ว ตั้งแต่แล้วเข่าพู้นเนาะ
ปก ปกนี่
ปาดพี่น้องเอ้ย กับเจียว โอ้โห มันก็เบิดเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ยความแซ่บ อาหารเช้ามื้อนี้
จุจุคาเคียงพี่น้อง จุน้องงัวบ่แม่นจุแนวอื่น
จู
หมดจอมาเลย
มันไหมลูก ฮะ
เอาตัวเจียวไปทางหน้าสิ ไปทางกลางกลาง
นี่
เออโอเค
เห็นบ่
อุ้ยกินดิบดิ
บ่แล้ว
<laughs>
ไม่ใช่ไปกินน้องงัวดิ เปิดกล้องแล้วดิ
อืม
โอ้ยอยากหัวเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันสุขุสุคนสุหมองสุบอล
เดี๋ยวว่าสิเก่งหนองัว เก่งหนอ
ไปจะไปจูสด
โอ้
โอ้ย สาวกระเดย มาพี่น้องมาสุขุสุคนสุหมองสุบอลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้
ขอเบิ่ง
นี่โป้ย
ไว้บังกล้องให้ดูค่ะ
งัวลุงในลูกพี่น้องเอ้ย
โอ้ให้ดู
กุ้งกุ้ง
อย่าเพิ่นยังอยู่ไทย
เจ้ายังอยู่ไทยทางนี้
เห็นข่อยอยู่
ทางนี้เบิร์ด
เห็นนะ
เด้อพี่น้อง
เอาเอา
เห็นแต่หัวพอดบ่เห็นนะพะอักพอด
บ่เห็นกระยาหน้าผากข่อยเนี่ย
โอ้ยบ่เห็นหัวเจ้า
มันมันเหลื่อมโพดบ่เห็นเห็นกระยา
เห็นอยู่นะหาจ้ะ
เห็นอยู่บ่
นี่เอาเพิ่น
นี่ ใสกันนะ
นี่แซ่บพี่น้อง
นี่
อืมใส่
หักกล้วย
ใส่
หักกล้วยบ่เนี่ย
เอามาหน่อย
นี่คือใส่ไก่เนาะ เราเห็นแต่เขาเจ้ากินซอยแบบนี้ของสดพี่น้องอันของเราต้มแล้วเด้พี่น้องบ่แม่นของสดคือหนูน้อยว่าเด้ <laughs> หนูน้อยว่ากินดิบติ ป้าพี่น้องเอ้ย
มันเจ็บ
เอิ้นลูกจะกินน้ำไหมลูก
มันแสบซื่อๆ
ขอยกินหมดเลยได้ใส่น้องงัวเจ้านี่
ก็ได้
โดย
คือบ่แสบซื่อๆอยู่
บ้าโถได้จังว่าบ่ซื่อๆลูกเอ้ย
จำเจียวมันยังแซ่บเลย
ต้องจำแจว มันบ่จำแจวมันก็บ่แซ่บแล้ว
อืมอย่า
มาพี่น้องมา อยู่ใกล้อยู่ไกล
จุ
ขออภัยน้ำผู้บ่กินน้องงัวเด้อพี่น้องเด้อ
มีเงี้ยอยู่ใกล้
เห็นข่อยอยู่เลย
เห็น
อืม
ละก่อน
สุดยอดพี่น้อง
มือพ้น
ไม่พ้น แหละ
จุ <laughs>
ถ้าแม่แบ่งไว้ให้เพิ่นเลยพี่น้อง ผักเนาะ ส่วนหลายน่ะได้แต่เก้ามาบ่ค่อยเฮ็ดแนวนี้กินพี่น้อง
ไม่ยัง
มีแต่สัว
มีแต่ซั่ว เนาะสิเฮ็ดแนวนี้กินพอดีแล้ว บ่คู่แขวกัน
กินดิสติ
อืม
นึกว่ากินดิบ
บ่เหลวก็สุกแล้วเนาะ อันนี้พอสินเพิ่นก็บ่กิน แม่เพิ่นก็บ่กิน เบิดในเฮือนบ่แม่นกินแต่เช้าเอื้อยกับป้าบ่ กับน้องมอส
สามคนเนาะ
สามคน เขาก็เลยแบ่งมาครึ่งหนึ่ง อืมครับครับพี่น้องครับ ยามมื้อแลงละไอ ไอจนบ่ได้อยู่บ่ได้นอน ว่าอยากถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งมื้อใดก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย
ก็ใช่บุกเล่น
หึ
ไง
ข้าแต่ลูกชาย
พาแต่ลูกสาวไอเจ้าอย่าไอเด้อ
ไอ้
ยามมื้อเว้นล่ะกินแต่น้ำอารมณ์
เดี๋ยวมาถ่ายยำเว้นเลย
กินนั่นกินนี่
ป้าขอไปถ่าย
อืม ครับครับพี่น้องครับ
กับบักคักอันนั้นเนาะ
นี่แล้วไข่สานี่แล้ว
ค่อยคักพระอ้อม
หึ เขาจะอยู่พันตับบ่
เลสเซ่เลสเซ่อย่าละ นี่เห็ดพระราช
ไอ้คิดว่าเป็นผักขี้ริ้วเด้อ จับมันหลืบคิดว่าพี่น้อง <laughs> เบิ้งสิพันให้เบิ้งอยู่ อันนี้เขากับผาอ้อม
พระอ้อมพันมา
พันไข่สา
เห็นข่อยอยู่เลย
เห็น
เบิ้ง อันนี้บ่แม่นแจ่วเพี้ยพี่น้อง
อย่างนั้นจ้ะ
เอาลองเบิ่งเจ้า นี่เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ด เฮาก็สิเฮ็ดแบบบ่คือหมู่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าแบบ
อืม
ผ้าขี้ริ้วพันตับเนาะ ของเฮาคือผ้าอ้อมพันไข่สา ลองมึงดู ไผสิเลิศเลอกว่ากันพี่น้อง <laughs> ป๊าด อืม กึดกึดพี่น้อง
<laughs>
แซ่บเลยว่ะ
อืม
หนูน้อยกินแล้วกับปิ้งไก่
เป็นไก่ป่ะ ไก่ป่ะ เป็นไรป่ะ หึ
หมอนะ ทำให้บางอ่อนด้วย เนี้ยมัน
ฝนสิตกกลางเว็นบ่ล่ะ
จังว่า
พอที่จะกลางคืน
ถูกวันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้คักได้เท่า
เบิ่งลองมึง
ปีกน้ำผึ้งนะ
หมักซาจ้ะ
เนี่ยผ้าขี้ริ้วพัน
แหละน้ำผึ้ง
ใช่ละมีเท่าไหร่ นี่
ก็มักอันนี้
ไป เอาผ้าขี้ริ้วจ้ะเนี่ย เป็นปิดคำแบบ ซูชิ
อันตับหรอบ่
เออแบบเขาเจ้าเฮ็ด <laughs> แบบเขาจะพันตับเนี่ยมีเขาเจ้าเฮ็ด อิหยังก็ มีคะน้าเนาะ มีตับหวาน จะพันเข้ากัน อืม
แซ่บ
แซ่บ งัวถ้าแม่ยังมันอยู่ตัวนึงเอ้ยสองตัวเนาะ งัวเฮา แม่หนึ่ง ยังสามแม่ แต่ว่าโอโอกาสที่บ่ได้กินมีสูงอย่ามันได้กลางคืน
กับ
และ บ่ได้ก็เว้นกับ มันอันเนาะมันไปหากินพี่น้องเอ้ย ถ้ายามหน้ายังว่า
กับเห็นคือเก่า
อืม ยามหน้ายังว่าเราเห็น เราเลี้ยงซุมื้อ อันนี้ยามเว้นเราก็ปล่อยไป เช้าหนึ่งบ่ได้เบิ่งใช่ไหมจักนมตึงนมบ่ตึงใช่ไหม
ตัวใดของหยัง
หึปุ้ยเด้ก็อีเหลี่ยมเนาะ
ปุ้ย
อืม
เออ
แดงๆตัวจี
มันน่าจะตัว
ได้ลูกตัวหนึ่ง ตัวที่สองยังอยู่ในท้อง
อืม
ผัวเพิ่นกับบักเทิกดำ คักเนาะ
ผ้าอ้อมพันไข่สา
อืม
คักเนาะผ้าอ้อมพันไข่สา
คักบ้าง เอาแหวกแนวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ๋อโอ้ยยังหลายอยู่เลย โอ้ย เอามา เอา นี่พี่น้อง เอาเข้าไปพันเข้าไปเนี่ย เห็นเป็นคำเป็นคำกับเพื่อนนี่แหละเห็นอยู่บ่พูดเนี่ย ฮัลโหล
เห็น <laughs> เอา
เห็นเป็นคำเป็นคำเข้าไปกับคุยแก้วเท่านั้นตัว สดง่าย
โหลดอีก คือบ่มีแต่ผักเนาะ
แม่ ขายพัก อ้าว
อิ่ม
ได้แล้ว หวานตับพี่น้องเอ้ยสุดใจบอกเพิ่ง
อืม ผักอะไรเนาะ
โอ้ยก็เบิดตัวนั้นแล้ว
นัวนัว
ย้ำอีกที่พี่น้อง บ่แม่นของดิบเด้พี่น้องอันนี้สุกแล้วจะได้ เอฟ ซี บอกโอ้ยกินฮอนงอดิบไปจ้ะวะ บ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ยครับต้มแล้วแล้วเนี่ย ขออภัยนะผู้บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิชวนพ่อน้องมิ้นจัดซอยจุ สิกล้ากินอยู่ <laughs>
บ่ได้กินดิบมาโดนเติบแล้ว
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุขคนชั่วโมงสุบอน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายด
สบายดีี